สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผ่าน Facebook Live สถาบันพระปกเกล้านะคะ วันนี้สถาบันพระปกเกล้าก็มีรายการที่จะนำเสนอข้อมูลดีๆต่อท่านผู้ชมนะคะ ซึ่งวันนี้รายการนี้เราก็จะมานำเสนอประเด็นที่หลากหลายเพื่อที่เราจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วก็มีการวิเคราะห์ต่อยอดข้อมูลแล้วก็เนื้อหาเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ กับรายการนี้นะคะ ชื่อว่ารายการเดินหน้ารัฐธรรมนูญไทย Constitution Move ค่ะ ซึ่งเราจะออกรายการนะคะ ออกอากาศทุกๆวันพุธสัปดาห์ที่สองและสัปดาห์ที่สี่ของเดือนนะคะ ผ่าน Facebook Page สถาบันพระปกเกล้าในเวลา สิบสามนาฬิกานี้ค่ะ แล้วก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่สามนะคะ ชื่อว่าหลักนิติธรรม รัฐธรรมนูญและความเป็นจริงค่ะ อี พี นี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์กล้าสมุทวณิชนะคะ อาจารย์เป็นนักเขียนคอลัมนิสต์และนักวิชาการคดีรัฐธรรมนูญ ซึ่งมาพูดคุยกับเราวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวขอเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยนะคะ คือเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าหลักนิติธรรม ซึ่งอยู่เราเราเห็นเป็นทางการแล้วกันนะคะ อยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะปรากฏคำนี้ในคำปรารภบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าชัดเจนที่สุดเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อยากให้อาจารย์ลองเล่าสักนิดนึงค่ะว่าจริงๆที่มาคำว่าหลักนิติธรรม ซึ่งหลายๆท่านก็จะได้ยินคู่กับคำว่านิติรัฐเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงคะอาจารย์
คือเรื่องนี้มันอาจจะต้องย้อนไปถึงสมัยแบบการปกครองตั้งชั้นบรรพกาลเลยที่ว่าแต่ก่อนเราก็
อืม
พอเราเราเริ่มมีการปกครองเราก็จะมีผู้ปกครองอาจจะเป็นเอ่อเป็นกษัตริย์เป็นหัวหน้าเผ่าหรือเป็นอะไรก็ได้แต่เดิมเนี่ยการปกครองเรามันขึ้นอยู่กับคนก็คือคนผู้ปกครองเนี่ยท่านจะสั่งอะไรก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอเราพัฒนาการมาอีกขั้นหนึ่งผู้ปกครองก็คิดว่าอ่ะเราไม่ปกครองด้วยคนละเราปกครองด้วยกฎหมาย
ค่ะ
ก็เลยจะออกกฎหมายมาเพื่อให้คนได้รู้ว่าเออเรื่องอย่างเงี้ยถ้ามีข้อพิพาทแบบเนี้ย รัฐจะตัดสินไปอย่างนี้นะบ้านเมืองจะตัดสินไปอย่างนี้ไม่ว่าใครจะมาเป็นผู้ปกครองหรือไม่ว่าใครจะมาเป็นตุลาการก็ตาม
อืม
นะครับแล้วก็หรือว่ารวมรวมถึงที่สำคัญเนี่ยก็คือว่ากำหนดไว้เลยว่า การกระทำอันเนี้ย จะเป็นความผิดและเป็นความผิดเนี่ยต้องลงโทษลงโทษขั้นไหนแต่จริงๆก่อนที่จะไปถึงขั้นนั้นเนี่ย คืออำนาจในการลงโทษก็เป็นอำนาจของผู้ปกครอง
ค่ะ
แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยปกครองโดยกฎหมายเฉยๆมันก็ไม่พอเพราะว่าในที่สุดเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นว่าผู้ปกครองก็ก็แค่ใช้ใช้อำนาจนั่นแหละแต่ว่าผ่านการประกาศเป็นกฎหมายแล้วก็ใช้อำนาจนั้นไปเท่านั้นเอง
อืม
มันก็เลยเริ่มมีความคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะมีอะไรที่อยู่เหนือกว่าระดับของกฎหมายสินะครับมันก็เป็นที่มาของการความพยายามในการแบบพยายามหาคำอธิบายเพื่อจำกัดอำนาจของผู้ปกครอง ตรงนี้ซึ่งจริงๆระบบนี้จะมีใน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 ทุกในทุกระบบกฎหมายแหละครับแต่ว่าก็จะเรียกต่างๆกันไปเพราะว่าลำพังการปกครองโดยกฎหมายโดยไม่สนใจว่ากฎหมายนั้นนะมันมันดีไม่ดีมันเป็นธรรมไม่เป็นธรรมมันก็
ค่ะ
คือภาษาวิชาการเรียกว่า rule by law หรือว่าการปกครองโดยกฎหมายเฉยๆนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันก็มีอย่างประเทศที่นับถือประเทศในภาคพื้นยุโรปเขาใช้คำว่านิติรัฐ หรือหรือ legal state หรือภาษาฝรั่งเศสเรียก état de droit ซึ่งตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่ารัฐอาจจะปกครองก็ต้องปกครองภายใต้ระบบกฎหมาย ก็คือรัฐจะไม่ใช้อำนาจถ้าไม่มีกฎหมายและกฎหมายนั้นก็จะมีขึ้นไปเป็นลำดับชั้นซึ่งชั้นสูงสุดก็คือรัฐธรรมนูญซึ่งอันนี้เราคงรู้กันว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดส่วนในอเมริกาก็มีระบบที่เรียกว่าสุภนิติกระบวนหรือ
อืม
due process of law ว่าการการใช้อำนาจตามกฎหมายนะมันก็ต้องเป็นไปโดยชอบด้วย ส่วนหลักนิติธรรมเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นหลักของอังกฤษนะครับซึ่ง
ค่ะ
เวลาเขาจะอ้างถึงที่มาของหลักนิติธรรมเขาจะอ้างถึงนักวิชาการ เอวีไดซี่ซึ่ง ซึ่งซึ่งเคยเขียนหนังสือไว้เล่มหนึ่งแล้วก็เขาเชื่อว่าเป็นที่มาของหลักนิติธรรมซึ่งสมัยก่อนจริงๆหลักนิติธรรมอังกฤษพื้นฐานมันมีแค่สามข้อเท่านั้นนะก็คือ
อืม อืม
อันแรกก็คือว่า บุคคลจะไม่ถูกลงโทษถ้าไม่มีกฎหมาย และการจะลงโทษตามกฎหมายได้ต้องมีเป็นไปโดยอำนาจศาล ข้อสองก็คือว่าการ บุคคลเสมอภาคกันภายใต้กฎหมายไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือว่าเป็นประชาชนก็จะต้องขึ้นศาลเดียวกันนะครับแล้วก็ข้อที่สามก็คือว่า
ค่ะ
ศาลจะเป็นผู้ค้นพบ หลักนิติธรรมเองจะเป็นผู้ค้นพบว่าสิทธิเสรีภาพใดของประชาชนเนี่ยคุ้มครอง ทีนี้พอหลักการนี้มันถูกนำมาปรับใช้มาเรื่อยๆมันก็มันก็เติบโตไปเรื่อยๆครับมันก็มีคำอธิบายที่ว่ามันมันก็จะมีหลักนิติธรรมในความหมายรองที่ที่หมายความว่ากฎหมายต้องมีประสิทธิภาพหรืออะไรขึ้นมาซึ่งตรงนี้มันเป็นรายละเอียดนะครับครับ
อืม อ๋อถ้าถ้าสรุปสั้นๆคือเหมือนกับว่าจริงๆหลักการเนี้ยเกิดจากพยายามเปลี่ยนจากเดิมที่ปกครองอาจจะตามอำเภอใจผู้ปกครอง
ครับ
ก็บอกว่าอ่ะงั้นต้องปกครองตามกฎหมาย
นะฮะ
ทีนี้พอตามกฎหมายก็ยังมีแนวคิดต่อไปอีกว่ากฎหมายก็ออกตามอำเภอใจผู้ปกครองอีกดังนั้นเลยเกิดหลักนี้ขึ้นมาเพื่อบอกว่างั้น
อืม
ตามกฎหมายเฉยๆไม่ได้ต้องเป็นกฎหมายที่ดี แล้วก็จะมีรายละเอียดใช่ไหมคะที่พัฒนาต่อๆมาแล้วแล้วกฎหมายที่ดีคืออะไร
ครับ ครับ
ประมาณนี้นะคะค่ะทีนี้พอคำนี้มาอยู่ในรัฐธรรมนูญหรือในระบบกฎหมายไทยค่ะอาจารย์กล้าอยากให้อาจารย์กล้าเล่าภาพรวมหน่อยว่าคำนี้สุดสุดท้ายรู้สึกประเทศไทยเลือกคำว่านิติธรรม
ครับ ครับ
ค่ะมันมาปรากฏในรัฐธรรมนูญและกฎหมายระบบกฎหมายของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือหลักเอ่อคือคือจริงๆนะ เราคำว่าหลักนิติรัฐนิติธรรมเนี่ยแต่ก่อนก่อนรัฐธรรมนูญห้าสิบเนี่ยเราจะถูกใช้ปนๆกันไปเลย
ค่ะ
นะครับว่าก็คือมาก็ก็คือมันจะเป็นคำที่แทนที่กันได้เลย แต่กระทั่งรัฐธรรมนูญห้าสิบเนี่ยในการร่างรัฐธรรมนูญห้าสิบเขาก็คิดเรื่องนี้เหมือนกันว่าการที่เราจะปกครองกันภายใต้กฎหมายอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอก็ได้มันควรจะต้องมีหลักอะไรสักหลักหนึ่งซึ่งมายึดโยงการใช้กฎหมายนั้นอีก
อืม
ก็เลือกกันระหว่างนิติรัฐนิติธรรมแต่รู้สึกว่าหลักนิติธรรมจะชนะไป เราก็เลยใช้คำว่าหลักนิติธรรมครับแล้วก็บัญญัติไว้ในมาตรา
อืม
ก็จะบัญญัติคำนี้ไว้ในรัฐธรรมนูญด้วยนะครับก็คือว่า คือเดิมจะอยู่ในมาตรารัฐธรรมนูญห้าสิบอยู่ในมาตราสามก็จะเพิ่มเป็นวรรคสอง เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาล รวมทั้งองค์กรตามรัฐธรรมนูญหน่วยงานของรัฐต้องเป็นไปตามหลักนิติธรรม นะครับแล้วก็รัฐธรรมนูญหกสิบก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ว่า รัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยจะอยู่ในมาตราห้า ประธานโทษจะอยู่ใน มาตรา ก็คือจะอยู่ในมาตราเดียวกันนี่แหละแต่ว่าจะกำหนดไว้ว่าการปฏิบัติหน้าที่ตามหลักนิติธรรมเนี่ยต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประชาชนประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวมด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็นอกจากมาตราที่ว่าไปแล้วเนี่ยมันยังมีมาตราหนึ่งซึ่งสำคัญก็คือมาตรายี่สิบหกซึ่งเป็นแม่บทในการจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ค่ะ
คือมาตรานี้ก็ได้บัญญัติว่าการตรากฎหมายที่มีผลเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคลต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญในกรณีที่รัฐธรรมนูญไม่ได้บัญญัติเงื่อนไขไว้กฎหมายดังกล่าวต้องไม่ขัดต่อหลักนิติธรรมไม่เพิ่มภาระหรือจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนเกินสมควร
อืม
ไม่ละเมิดสิทธิศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อะไรพวกนี้ครับซึ่งมาตราเนี้ยทำให้หลักนิติธรรมเนี่ยมีผล มีสภาพบังคับขึ้นมาจริง ครับเพราะว่าประชาชนเนี่ยสามารถที่จะโต้แย้ง ได้ว่าการกระทำของรัฐหรือว่าการใช้อำนาจการกฎหมายที่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่นั้นน่ะในการไปใช้อำนาจกับเขาอีกทีหนึ่งเนี่ยมัน มันชอบด้วยกฎหมายแล้วแต่มันขัดหลักนิติธรรมครับ
อืมจริงๆคือพอฟังคร่าวๆเราจะเห็นว่าในรัฐธรรมนูญก็ตามนะคะเขียนเขียนเป็นเขียนเป็นตัวหนังสือคือหลักนิติธรรมแต่ก็ยังดูมีความเป็นนามธรรม อยู่นิดนึงนะคะจะจะถามอาจารย์กล้าอย่างนี้เลยค่ะว่าแล้วทีนี้พอมันมาสู่ความเป็นจริงอะค่ะที่ผ่านมาอาจจะดูผ่านคำวินิจฉัยศาลหรืออะไรก็ได้แล้วหลักนิติธรรมที่เขียนไว้ แบบนามธรรมอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีการอธิบายแจกแจงว่านิติธรรมคืออะไรบ้างอยู่ในรัฐธรรมนูญในความเป็นจริงแล้วคำนี้ถูกตีความถูกใช้หรือว่ามีการใช้ยังไงบ้างคะ
คำ การนิยามคำว่าหลักนิติธรรมครั้งแรกมันจะอยู่ในคำวินิจฉัยคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับหนึ่ง
อืมค่ะ
นะครับเอ่อ ซึ่งซึ่งคือคำวินิจฉัยที่ สิบห้าถึงสิบแปดทับสองห้าห้าหก ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสรุปก็คือศาลรัฐธรรมนูญมองว่าหลักนิติธรรมมันก็คือความยุติธรรมตามธรรมชาตินั่นแหละมันคือสิ่งที่ทุกคนเห็นว่า มันมันยุติธรรม ดังนั้นเนี่ยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็จะ ก็จะอยู่บนเรื่องนี้ก็คือเราจะได้พบว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เวลาคือจริงๆแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญถ้าจำไม่ผิดซึ่งไม่น่าผิดนะครับก็คือไม่ไม่เคยวินิจฉัยว่ากฎหมายอะไรขัดต่อหลักนิติธรรมเฉยๆเลยแต่มันต้องไม่ขัดกับมาตราใดมาตราหนึ่งเช่นไปขัดต่อเสรีภาพในทรัพย์สิน สิทธิในคดีอาญาเพียงแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญก็จะบอกว่าเนี่ยนะเรื่องนี้อ่ะผมขอยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งก็แล้วกันก็คือ เรื่องของเอ่อกฎหมายคือแต่ก่อนอ่ะมันเคยมีกฎหมายความรับผิดนิติบุคคลว่าถ้าใครก็ตามเนี่ยเป็นผู้มีตำแหน่งในนิติบุคคลเป็นกรรมการผู้จัดการเป็นอะไรเงี้ยถ้านิติบุคคลกระทำความผิดเนี่ย
ค่ะ
กฎหมายจะสันนิษฐานว่ากรรมการเนี่ยมีความผิด
ค่ะ
ตามนิติบุคคลนั้นไปเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่ากฎหมายเนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญเพราะมันขัดต่อหลักนิติธรรมที่ว่าการที่จะลงโทษใครต้องต้องพิสูจน์ความผิดเขาแต่กฎหมายเนี่ยมา เพียงอาศัยเพียงแค่ว่าเฮ้ยเป็นกรรมการก็เป็นกรรมการบริษัทกรรมการนิติบุคคลก็ต้องมีความผิดไปแล้ว
เออต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตัวเองค่ะ
ก็ ใช่ก็ขัดต่อหลักนิติธรรมซึ่งอันเนี้ยศาลศาลรัฐธรรมนูญก็จะไปยกเอาอ่าอ่า คำปฏิญาสากลว่าโดยสิทธิมนุษยชนแล้วก็ บทบัญญัติอื่นในต่างประเทศเพื่อเห็นว่าหลักการนี้มันมี มันมีใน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 พวก เอกสารเอ่อเอกสารหรือกฎหมายที่รับรองสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะมีมีในในในระดับสากลเรื่องนี้จึงเป็นหลักนิติธรรมครับ อันนี้ก็เป็นเป็นตัวอย่างหนึ่งแล้วก็ในที่สุดกฎหมายนี้ก็เปลี่ยน คือคือจริงๆเนี่ยเดิมในกฎหมายเกี่ยวกับความรับผิดนิติบุคคลเนี่ยจะบัญญัติไว้แบบนี้ไว้หลายหลายหลายกฎหมายในที่สุดก็ต้องมีกฎหมายมาฉบับหนึ่งเนี่ยเพื่อยกเลิกเรื่องนี้ไปหมดเลยแล้วก็ปรับเปลี่ยนหลักการใหม่
อืม ค่ะ
คือหลักการมันก็จะคล้ายๆเดิมแหละครับเพียงแต่ว่าเขาจะสันนิษฐานว่า คือมันมันจะไม่ได้เป็นบทบังคับว่ามีความผิดเลยแต่เขาจะสันนิษฐาน แต่ว่าทางฝ่ายผู้กล่าวหาคือโจทก์หรืออัยการเนี่ยก็ต้องพิสูจน์อยู่ดีว่า
อืม
เจ้าหน้าที่ กรรมการหรือผู้จัดการอะไรพวกนั้นเขารู้เห็นกับการกระทำนั้นด้วยหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะครับ
อ๋อ
กับอีกเรื่องนึงที่ค่อนข้างน่าสนใจซึ่งเรื่องนี้มันอาจจะไม่
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะเห็นได้ว่าศาลรัฐธรรมนูญขยายความสร้างหลักขึ้นมาหลักหนึ่งเลยนะฮะ
อ๋อ
ก็คือหลักการที่ว่า ถ้ารัฐใช้อำนาจใดๆเนี่ยแล้วมันทำให้ประชาชนได้รับความเสียหายรัฐจะต้องชดใช้รัฐจะอ้างคือ มันเคยมีเรื่องกฎหมาย กฎหมายการประปาส่วนภูมิภาค
ค่ะ
ซึ่งเดิมนั้นกฎหมายนะกำหนดไว้แค่ว่า กรณีที่เข้าไปวางท่อในที่ดินประชาชนถ้าท่อนั้นน่ะมีขนาดเกินแปดสิบเซนติเมตรให้จ่ายค่าทดแทนแต่ว่าไม่ได้พูดว่าถ้าต่ำกว่าแปดสิบเซนติเมตรต้องทำยังไง
อืม ค่ะ
การประปาสมัยนั้นก็บอกว่าอ้าวก็ต่ำกว่าแปดสิบก็ไม่ต้องจ่ายไง
อืม
ทีนี้เจ้าของที่ดินเขาบอกว่าก็รู้สึกแปลกๆอ่ะ
อ่า
ก็เลยไปฟ้องศาลปกครองก่อนซึ่งศาลปกครองก็ดูแล้วว่าเอ้ยแต่เขาก็ว่าคือการประปาที่ไม่จ่ายเขาก็ไม่จ่ายตามกฎหมายอ่ะแล้วจะทำอะไรเขาได้ก็เลย
อืม
ผู้ฟ้องคดีก็เลย ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญว่ากฎหมายการประปามาตรานี้ขัดรัฐธรรมนูญ
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญก็เห็นว่าขัดรัฐธรรมนูญจริงๆและการขัดรัฐธรรมนูญน่ะไม่ได้ไม่ได้ขัดเพราะกฎหมายเขียนไว้ด้วยแต่ขัดเพราะไม่ได้เขียนก็คือไม่ได้เขียนให้ชัดเจนว่ากรณีที่ท่อต่ำกว่าแปดสิบเซนติเมตรเนี่ยจะต้องชดใช้ยังไงศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าทุกกรณีเลยที่รัฐเข้าไปทำให้ประชาชนเสียหาย
อืม ค่ะ
ก็จะต้องจ่ายค่าทดแทนด้วย นะครับมากน้อยยังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ซึ่งหลักการนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็มายืนยันอีกทีหนึ่งในคำวินิจฉัย เพิ่งจะปีหกสี่นี้เองซึ่งเป็นเรื่องของกฎหมายเวนคืนเริ่มกฎหมายเวนคืนกำหนดไว้ว่าถ้าเผื่อ
ค่ะ
อ่าคือเวนคืนเนี่ยก็คือรัฐบังคับซื้อที่ดินคืนแล้วก็จ่ายค่าทดแทน แต่ว่า คือเมื่อรัฐจ่ายค่าทดแทนแล้วเนี่ยถ้าประชาชนยังไม่รับรัฐก็จะไปวางไว้สำนักงานวางทรัพย์แต่ถ้าภายในสิบปียังไม่มีใครไปรับอีกก็ให้เงินนั้นตกเป็นของแผ่นดิน ซึ่งก็มีกรณีอยู่รายหนึ่งซึ่งเขามีปัญหากันเรื่องแย่งเหมือนกับ มีปัญหากันเรื่องมรดก
ค่ะ
ว่าตกลงเนี่ยที่ดินเนี่ยจะเป็นของใครกว่าเขาจะตกลงกันได้มันเกินสิบปีพอเขาจะไปรับค่าทดแทนเนี่ยก็มันก็ เงินก็ตกเป็นของแผ่นดินไปแล้วเขาก็เลยร้องศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมาเหมือนกันว่าเอ้ยกฎหมายนี้ขัดรัฐธรรมนูญ
อ่าค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญก็เห็นว่าขัดรัฐธรรมนูญจริงๆเพราะว่าในเมื่อการเวนคืนเนี่ยมันคือการไปริดรอนเอาสิทธิในทรัพย์สินของประชาชนซึ่งประชาชนที่ถูกเวนคืนเนี่ยก็
อืม อืม ค่ะ
ก็ต้องรับเหมือนกับรับบาปประเคราะห์หนักกว่าคนอื่นอยู่แล้วเพื่อความเจริญของบ้านเมืองเพื่อประโยชน์สาธารณะ แล้วแทนที่เขาจะได้เงินยังมีกฎหมายไปริบเงินเขาอีกถ้าเขาไม่ไปรับไปใช้สิทธิ์เนี่ยมันไม่สมเหตุสมผล ก็ขัดรัฐธรรมนูญแล้วก็ขัดหลักนิติธรรมครับ
อืม
ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันเป็นการใช้หลักนิติธรรมของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นการเหมือนกับ สร้างเหตุผลที่เหมือนกับว่าทำไมกฎหมายนี้ถึงไม่ยุติธรรมซึ่งมันอาจจะนอกเหนือตัวบทในรัฐธรรมนูญขึ้นมาแต่เราฟังแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเออมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ นะครับ
อ่า ค่ะฟังมาสาม สามเคสอ่ะสามคดีละกันที่อาจารย์ยกตัวอย่างดูเหมือนกับว่าตอนนี้อย่างน้อยๆอ่ะหลักนี้ทำไม่ถูกนิยามละชัดเจนว่าคืออะไรบ้างแต่อย่างน้อยเส้นหนึ่งก็คือว่าอะไรก็ตามที่ไปกระทบสิทธิเสรีภาพจะถูกตีความไว้ก่อนว่าเอ้ยอันนี้อาจจะขัดหลักนิติธรรมเหมือนกับว่าตอนนี้เส้นเส้นที่ว่ากฎหมายที่ดีอย่างน้อยอย่างหนึ่งล่ะต้องไม่ใช่กฎหมายที่ไปกระทบสิทธิเสรีภาพประชาชนจนเกินสมควรที่นี้ถามความเห็นอาจารย์กล้านิดนึงค่ะ
ครับ
การเขียนหลักนิติธรรมแค่หลักนิติธรรมเนี่ยเป็นลอยๆกับการพยายามแจกแจงว่าหลักนิติธรรมคืออะไรบ้างถ้าเราบางท่านอาจจะเคยเห็นร่างรัฐธรรมนูญก่อนที่จะมีร่างรัฐธรรมนูญหกสิบนะคะอาจจะเป็นถ้าจะเป็นร่างจริงๆจำถูกเลยนะร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ท่านอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณเป็นคนยกร่างจะพยายามแจกแจงค่ะหลักนิติธรรมได้แก่อะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าถ้าดิฉันจำไม่ผิดคือเคยเห็นจริงๆ ถามความเห็นอาจารย์กล้าค่ะอาจารย์กล้าคิดว่าการแจกแจงหรือการพยายามนิยามหลักนิติธรรมให้ปรากฏในรัฐธรรมนูญกับการเขียนเฉยๆว่าเนี่ยต้องเคารพหลักนิติธรรมแล้วก็ให้เปิดโอกาสให้เป็นอำนาจขององค์กรที่อำนาจตีความอย่างศาลรัฐธรรมนูญตีความเนี่ยอาจารย์กล้าว่า มันคือมันเหมาะไม่เหมาะหรือดีเสียยังไงในความเห็นของอาจารย์คะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมันเป็นความลักลั่นอย่างหนึ่งที่เราใช้หลักนิติธรรมว่าหลักนิติธรรมเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นหลักของ กฎหมายอังกฤษ
ค่ะ
แล้วก็กฎหมายอังกฤษเนี่ยเขา
ค่ะ
เขาไม่ได้ใช้ระบบรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรฉบับเดียว คือเขามีรัฐธรรมนูญนะ แต่ว่ามันก็จะกระจายกันไป
อ่าค่ะ
เป็น Bill of Rights เป็นเอ่อแมกนาคาตาเป็นอะไรพวกเนี้ย
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยความที่เขาไม่มีรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรฉบับเดียว มันก็เลยจะสามารถใช้หลักนิติธรรมได้ แต่ของไทยเนี่ยในเมื่อเราใช้รัฐธรรมนูญเป็นลายลักษณ์อักษร
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเรามีหลักนิติธรรมจริงๆมันก็ได้แหละครับ มันก็จะใช้อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยแหละ ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการวินิจฉัยว่ากฎหมายขัดหรือไม่ขัดรัฐธรรมนูญ แต่ว่าถ้าเราไปเขียนนะไอ้ไอ้ที่เราเขียนไปอ่ะ มันก็ยังเป็นหลักนิติธรรมอยู่แหละ
อืม
แต่มันก็เท่ากับมันไอ้ที่เราเขียนไปมันก็เป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษร ซึ่ง มันก็เป็นกฎหมายที่ชัดเจนอยู่แล้ว ผมก็เลยเข้าใจว่าความที่เขาอยากเปิดหลักนิติธรรมไว้เนี่ย เพื่ออยากให้เหมือนกับศาลไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลปกครอง หรือศาลยุติธรรมก็ตามเนี่ยสามารถที่จะไปค้นหา สิ่งที่เรียกว่าความยุติธรรมตามธรรมชาติ หรือความยุติธรรมที่เราเรายอมรับกันได้เนี่ยขึ้นมา เพื่อช่วยในการตีความกฎหมาย
อืม
แม้ว่าไอ้หลักการพวกนี้จะไม่เป็นลายลักษณ์อักษร นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคิดว่านิยามไว้ก็ได้หรือไม่นี้แต่ว่าไม่นิยามไว้ก็ก็ได้เหมือนกันแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยหลักนิติธรรมมันก็จะเป็นอะไรที่ไม่ได้มีนิยามชัดแจ้ง ยกเว้นว่านักวิชาการเนี่ยจะไปพยายามไปแยกแยะโดยสกัดจากคำพิพากษาคำวินิจฉัยของศาลอะไร
อืม
พวกนี้มากกว่าครับ
อ๋อ ได้ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้อาจารย์ลองทิ้งท้ายนิดนึงค่ะในประเด็นกับหลักนิติธรรมว่าในมุมของการปรับใช้หรือในมุมของเอ่อการบัญญัติในรัฐธรรมนูญอาจารย์มีความเห็นหรือมีอะไรที่อยากจะแบบฝากทิ้งท้ายบอกท่านผู้ชมไหมคะ
เอ่อคือจริงๆแล้วเนี่ย คือจริงๆรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยเราได้เปลี่ยน ระบบมาคือการความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของของรัฐธรรมนูญไทยอยู่ในรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ก็คือเราเปลี่ยนเลยว่าประชาชนเนี่ยเป็นผู้ทรงสิทธิ์แห่งรัฐ แต่ว่าเดิมเนี่ยแต่แนวคิดเดิมของเราอะเราจะมองว่า รัฐใหญ่กว่าประชาชน ดังนั้นเนี่ยมาตรการใดๆของรัฐ ที่ออกมามันจึงไปเป็นเป็นไปเพื่อแบบความสะดวกในการทำงานของรัฐเลย ซึ่งก็อาจจะประชาชนก็อาจจะต้องเดือดร้อนบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรนี่ ก็เพราะประโยชน์ของรัฐสำคัญกว่า แต่รัฐธรรมนูญ สี่สิบ เนี่ยได้ยกให้ประชาชนเนี่ยเป็นผู้ทรงสิทธิ์แห่งรัฐ ดังนั้นรัฐอาจจะคิดเหมือนเดิมไม่ได้ เวลารัฐจะใช้อำนาจอะไรก็ต้องดูว่ามันได้สัดส่วนหรือเปล่าทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเกินสมควรหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ถ้าเขาต้องเดือดร้อนจริงๆเนี่ยได้เยียวยาอะไรเขาไหม ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมันมันเป็นสิ่งที่ถ้าถามผมว่าเรื่องอะไรที่ควรเปลี่ยนก็คือรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วก็ ในการออกกฎหมายใดๆเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็เห็นแนวโน้มที่ดีขึ้นนะว่า คือจะต้องจะต้องไม่คิดว่า รัฐจะใช้อำนาจได้
อืม
โดยสะดวกประชาชนเป็นยังไงก็ก็แล้วแต่ประชาชน มันต้องปรับแนวคิดว่าเออในการออกกฎหมายในการใช้อำนาจรัฐเนี่ยมันจะต้องเป็นไปอย่างได้สัดส่วนคือรัฐก็ยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ประชาชนก็ต้องไม่ถูกละเมิดสิทธิ์จนเกินสมควร ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางบางครั้งเรา ขอยกยกตัวอย่างบางทีเราอันนี้เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงคือมีคนไป ตั้งชื่อลูกที่ เขตแล้วก็พบว่าเขตเนี่ยได้วางได้เหมือนกับมีบอร์ดขึ้นมาว่า ชื่อพวกนี้ห้ามตั้งซึ่งชื่อพวกนี้ไม่ได้ถูกห้ามตามกฎหมายเลยกฎหมายห้ามเฉพาะห้ามตั้งชื่อตามพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์หรือราชวงศ์ แต่เหมือนกับเขตเขาอยากสะดวกอะเขาก็บอกว่าชื่อแบบนี้ห้ามตั้งซึ่งจริงมันไม่ใช่ต้องเนี่ยอยากให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยมองว่าต่อไปนี้เนี่ยการใช้อำนาจใดๆเนี่ยต้องดูว่ามันมีกฎหมายให้อำนาจไว้ไหมและต่อให้กฎหมายมีอำนาจเนี่ย เวลาที่เราสั่งอะไรไปแล้วเนี่ยมันสมเหตุสมผลไหมมันทำให้ก่อให้เกิดภาระเกินสมควรไหมแล้วก็ถ้าเกิดภาระเนี่ยเรา มีกระบวนการเยียวยาอะไรไหมซึ่งเรื่องนี้ก็ดี กับอีกเรื่องที่อาจจะอยากฝากไว้ก็คือว่า เวลามีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย จะเป็นการยืนยันหลักบางอย่างนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ย ไอ้หลักเนี่ยมันไม่ได้อยู่เฉพาะในกฎหมายที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าขัดรัฐธรรมนูญหรอกแต่มันอาจจะอยู่ในกฎหมายอื่นด้วยก็น่าจะมีองค์กรไหนสักองค์กรเนี่ยคอยดูว่ามัน มันไปอยู่ในกฎหมายอื่นไหมแล้วก็มาแก้กันทั้งระบบก็เหมือนกับกฎหมายเรื่องความรับผิดนิติบุคคลที่เล่าไปครับก็จะมีสองเรื่องที่อยากจะฝากครับ
ได้ขอบคุณอาจารย์กล้ามากนะคะแล้วก็วันนี้ก็เรื่องทั้งหมดนี้นะคะก็คือประเด็นเกี่ยวกับหลักนิติธรรมรัฐธรรมนูญและความเป็นจริงค่ะซึ่งเราสามารถแลกเปลี่ยนแล้วต่อยอดประเด็นเหล่านี้ต่อไปได้เรื่อยๆนะคะเพราะว่าหลักนิติธรรมจริงฟังดูแล้วก็เป็นพลวัตพอสมควรเหมือนกันในการตีความค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์กล้านะคะขอบคุณค่ะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการเดินหน้ารัฐธรรมนูญไทย Constitution Move ด้วยนะคะท่านสามารถรับชมรายการสดได้ทุกวันพุธสัปดาห์ที่สองและสัปดาห์ที่สี่ของเดือนผ่าน Facebook Page สถาบันพระปกเกล้านะคะในเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะและสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ช่อง KPI Channel นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพจสถาบันพระปกเกล้านะคะเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและกิจกรรมดีๆจากสถาบันพระปกเกล้าค่ะแล้วก็สามารถพบกับรายการเดินหน้ารัฐธรรมนูญไทย Constitution Move อี พี ต่อไปได้นะคะจะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันนะคะในวันนี้ขอสวัสดีค่ะค่ะ
ครับ